คุณหมอรักษาโรคหูดับของเราด้วยวิธีการยังไงครับ
ก็ให้ยาฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็ฉีดสเตียรอยด์สามเข็ม พอหลังฉีดสเตียรอยด์ได้ยินเหมือนเสียงฝนตกตลอดเวลาค่ะสองข้าง
อู้เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วพอผ่านไปเดือนนึงก็ หูข้างนี้ก็เริ่มได้ยิน แต่ว่าข้างนี้ไม่ได้ยินแล้ว
อ๋อ ได้ยินเหมือนเสียงฝนตกทั้งสองข้างเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งทั้งที่
บางวันมันดังมากจนนอนไม่หลับเลยค่ะ
มันเหมือนว่าเป็นเป็นระบบประสาทของเรา อาจจะมีปัญหาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณหมอบอกว่ายังไงว่าทำไมเราถึงได้ยินเสียงฝนตก
ของเหมือนเสียงแทรกซ้อนน่ะครับ จากไอ้ตรงเชื้ออะครับ ที่มันอยู่ในระบบประสาทอะครับ
เออ
ที่ทำให้หูเขาดับอะครับ
เออ
ใช่ครับ คือมันจะได้ยินเป็นเสียงแบบซา ๆ ไปเรื่อย ๆ อะครับ
อืม
มันจะได้ยิน มันจะได้ยินอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
แต่แล้วก็วันหนึ่งเรียกว่าอาการดีขึ้นหรืออาการแย่ลงก็ไม่รู้ วันหนึ่งข้างซ้ายก็ไม่ได้ยินเลยเสียงฝนตก
ข้างขวาก็ได้ยินนิดหน่อยอะค่ะ
ได้ยินนิดหน่อย
แต่ว่าถ้าเสียงลมเสียงเสียงรถวิ่งค่ะจะดังมากๆ
อ๋อเหรอ
ถ้ายืนข้างถนนนะคะแบบมันจะดังจนหนวกหูเลยอะค่ะ
อู้เสียงลมเหรอ
ใช่ค่ะ หนูนั่งข้างพัดลมอะค่ะมันดังแบบดังจนรำคาญเลยอะค่ะ
ที่ได้ยินเสียงลมกับเสียงเสียงเสียงรถเนี่ยได้ยิน ทั้งสองข้างไหมฮะ
ข้างเดียวค่ะข้างขวา
ก็คือข้างขวา ตอนนี้ยังเป็นไหมฮะ
เป็นค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นถ้ามีเสียงลมมามันมันจะดังมากสำหรับเรา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเสียงพูดของอานี่ได้ยิน
เบาลง
เบาลงแต่ว่าอาการนี้ทรงตัวใช่ไหมครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้แย่ลงไปกว่านี้อีกแล้ว
ไม่ค่ะ
หมอบอกว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงหรือเปล่าครับ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดอะค่ะ
แปลว่าหูดับถาวรข้างซ้ายไปเรียบร้อยแต่ว่าข้างขวายังได้ยินอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ
น้องใหม่ได้ คิดที่จะใช้เครื่องช่วยฟัง บ้างไหมครับ
เครื่องช่วยฟังทำแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้
เครื่องช่วยฟังนี้จะเอามาช่วยข้างไหนข้างขวาหรือข้างซ้าย
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวา ข้างซ้ายนี่ไม่มีโอกาส
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้แล้วการผ่าตัดอะไรช่วยได้ไหมเคยเคยถามหมอไหม
เอ่อผ่าตัดฝังประสาทเทียมเขาบอกว่าจะต้องหูดับทั้งสองข้างค่ะต้องหนวกทั้งสองข้างเลยแต่ว่าของหนูยังใช้เครื่องช่วยฟังได้อยู่
อืม น้องใหม่ยังใช้ชีวิตปกติได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปไหนมาไหนไปซื้อของอะไรต่ออะไรได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะเพราะว่าเวลาเดินเวลาหันอย่างเงี้ยค่ะมันจะล้ม
โอ้เหรอ
ต้องเดินจับมือวิทย์ตลอดค่ะ
แต่คือถ้ามีคนเรียก แล้วคือเขาหันเลยอะ ตัวเขาจะเซครับ
อ๋อ
ใช่ครับ อย่างถ้าเดิน ถ้าเดินปกติ อย่างงี้ ใช่ไหมครับ ถ้าเขาเดินแบบเดินไปของเขาเองตรง ๆ ไม่มีใครเรียก เขาก็เดินตรงไปเลยครับ
เออ
ใช่ครับ แต่ถ้ามีคนเรียกเขาจะหันมามอง แล้วคือว่าเขาจะเซ
ท้อแค่ไหน
ตอนอยู่โรงพยาบาลที่หมอบอกว่าให้ยาฆ่าเชื้อ สิบสี่ วันแล้วหูจะกลับมาได้ยินนะคะ แล้วพอครบ สิบสี่ วันหูเริ่มไม่ได้ยิน หนูก็เริ่มแบบถอดใจแล้วก็ทักไปบอกวิทย์ว่าบอกหมอว่าไม่รักษาแล้วได้ไหม เขาเหนื่อยแล้ว
ทำไมถึงไม่อยากจะรักษา
คือเหมือนยิ่งรักษายิ่งแย่ลงค่ะ ตอนแรกบอกว่าให้ยาฆ่าเชื้อครบ สิบสี่ วันก็กลับบ้านได้แล้ว แล้วอยู่ดีๆหมอก็เดินมาบอกอีกว่าต้องให้อีก สิบสี่ วัน แล้วขาข้างขวาก็ชาค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย ตาข้างขวาก็มัว หนูก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากรักษาแล้วไม่อยากอยู่แล้ว ใช่ค่ะขาข้างขวา
ขาชาตอนนี้เป็นอยู่ป่ะฮะ
ตอนนี้ก็ยังชาอยู่ค่ะ
ขาข้างขวาชาแบบไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอครับ
ไม่รู้สึกอะไรค่ะ หนูเกาจนเลือดออกอะค่ะ ก็ยังไม่รู้สึกอะไร
อ๋อ เชื้อตัวนี้ร้ายมากนะฮะท่านผู้ชมว่ามันเป็นแบคทีเรียเท่านั้นเองนะฮะเขาบอกว่าบางบางคนแบคทีเรียบอกบางทีแบคทีเรียร้ายกว่าไวรัสนะครับน้องมายเอาเรื่องนี้ไปลงในโซเชียลมีเดียแล้วก็ปรากฏว่ามีคนดราม่ากลับกลายเป็นมาว่าเราใช่ไหม
เขาบอกว่ากินหมูดิบเองแล้วมาหาว่าโลกไม่ใจดีด้วย หนูสับเพ่าเองอะค่ะ มันก็ถูกของเขาอะค่ะ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่แปลกว่าเราสองคนไปกินหมูกระทะด้วยกันแต่วิทย์ไม่เป็นไรเลย
มันก่อนหน้านี้ก็คือที่ไปกินหมูกระทะกันใช่ไหมครับมายเขากลับมาก็คือมีอาการเริ่มปวดหัวแล้วป่วยแล้วอะครับแล้วก็มา มายเขามากินอีกกินอีกอย่างหนึ่งก็คือก้อยครับ
อ๋อมีกินก้อยเพิ่ม
ใช่ครับก็คือหลังจากกินก้อยได้ประมาณสามวัน มายก็อาการปวดหัวหนักขึ้นมาเลยครับ
ก้อยก็คือเป็นเนื้อดิบ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราสั่งเนื้อแล้วเราสั่งหมู
สั่งเนื้อครับ
หมูหมูดิบมีไหมก้อยดิบมีไหมก้อยหมูดิบมีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
มีใช่ไหมอุ้ยมันอันตรายมากซึ่งซึ่งพอกินกินก้อยไป
หลังจากนั้นประมาณสองถึงสามวันก็ปวดหัวจนเข้าโรงพยาบาลแล้วครับ
แต่เราสั่งเนื้อนี่เนื้อนี่เนื้อกินดิบได้อะแต่หมายความว่าว่าเราเราเราสงสัยไหมว่าว่าหรือว่ามันมีผสมผสมติดเชื้อ
ใช่ครับ อาจ ที่ผมคิดก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
แปลว่าน้องมายอาจจะโดนไปทั้งสองครั้งอันนี้อันนี้เราสันนิษฐาน
ใช่ครับ
เราสันนิษฐานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่มันมีความเป็นไปได้ว่าในร้านเดียวกันที่ขายทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเนื้อเอ่อซึ่งเป็นของดิบทั้งหมดเนี่ยนะครับอาจจะติดเชื้อมานั่นเองน้องมายนี่เป็นสาวหน้าตาดีคนหนึ่งนะครับน้องมายนี่ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
เป็น พี อาร์ ร้านเหล้าค่ะ
อ่าโอเคต่อในปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็คงไม่ได้ไม่ได้ทำแล้ว
ใช่ค่ะ
จริงๆก็กลับไปทำได้ถูกไหม
เออเขาบอกว่าเครื่องช่วยฟังมันจะทนเสียงเสียงดังไม่ได้อะค่ะ ถ้าอยู่ในร้านเหล้า
อ๋อ แล้วได้วางแผนอะไรในชีวิต อีกบ้างตอนตอนนี้น้องไมค์คิดว่ายังไงเราจะเดินต่อไปยังไงครับ
คือตอนแรกไม่รู้จะไปทำงานอะไรแล้วอะค่ะ แต่ว่าพี่เจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นที่หนูเคยทำอะค่ะ เขาทักมาบอกว่าให้กลับไปทำงานได้
โอเค
ค่ะหนูบอกเขาว่ารอเครื่องช่วยฟังก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทำ
อือฮึแล้วความการทรงตัวของเราล่ะเขาเรียก
เอ่อหนูเป็นแคชเชียร์ค่ะยืนเฉย
โอเคโอเคนี่คือสิ่งที่เราเอามานำเสนออีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สามแล้วนะฮะเรื่องของหมูดิบ ให้ระมัดระวังเป็นอย่างมากโดยเฉพาะหมูกระทะที่หลายๆท่านชอบนี่นะครับ อย่าลืมเลยเรื่องของตะเกียบกลางหรือว่าที่คีบกลางอย่าได้เอาตะเกียบที่คีบหมูดิบไปคีบหมูสุกแล้วเข้าปากโดยเด็ดขาด อันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วรุนแรงมากมีผลต่อชีวิตเลยทีเดียว หลายคนเสียชีวิตไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงขออนุญาตนำเสนอเพื่อที่จะเป็นเป็นอุทาหรณ์ของน้องไมค์ซึ่งน้องไมค์ก็เอาเรื่องนี้ขึ้นในโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่น
ๆใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบใจดีมากที่บอกเรื่องนี้ให้กับคนอื่นแต่ก็มีบางคนปากร้ายหรือว่า เกรียนคีย์บอร์ด ไปพิมพ์ในสิ่งที่เป็นดราม่าขึ้นมาก็อย่าได้ไปใส่ใจ ในสิ่งที่น้องไมค์ทำอยู่ไม่ว่าจะในโซเชียลมีเดียหรือที่ทำอยู่ณ วินาทีนี้ ถ้าจะมีใครบางคนที่รอด จากการกินหมูกระทะเพราะดูรายการของเราหรือเพราะดูโซเชียลมีเดียใน TikTok ใน ไอ จี ของน้องไมค์ถือว่าน้องไมค์ได้ทำกุศลครั้งใหญ่ ให้กับหลายๆคน แล้วคนคนเหล่านั้นที่ได้ดูก็รอดแล้วไม่เกิดเพราะได้ดูรายการเราเพราะน้องไมค์มาเล่าให้ฟัง วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องไมค์ครับแล้วก็คุณฤทธิ์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พบกันใหม่เสาร์หน้าบ่ายสามโมงทางช่องสามครับสวัสดีครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ